สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยได้รับไอ้นี่จ้ะจอยสั่งของในนี่จ้ะ สั่งของในร้านไทยนี่แหละจ้ะนะ จอยสั่งไอ้นี่จ้ะสั่งกล้วยน้ำว้าจ้ะนะกล้วยน้ำว้าไทยน่ะ กับมะม่วงสุกจ้ะ มาดูกันของเพิ่งมาถึงจ้ะ next day delivery เนาะ สั่งไป ได้อะไรมามั่ง มาดูกันจ้า กล่องเขานี่ดีมากเลยเพื่อนๆแข็งแรง โอ้โห เปิดมาก็เจอเลย นี่ เจอ <laughs> ข่าวของอะไรเนี่ยเมแกนเมอะไรสักอย่างชื่ออะไรของเขาเนี่ยแหละนะ เนี่ยจ้ะจอยสั่งโหระพามา2 กรัมจ้ะ โหระพา2 กรัมนะสดๆเลยจ้ะ มาจากเมืองไทยนั่นแหละจ้ะ อันนี้นะเพื่อนๆนะกำละ2 ปอนด์49จ้ะเนี่ย2 ปอนด์49เป็นเงินไทยก็99 บาทจุด6สตังค์จ้ะนะ กำละ99 บาทจุด6สตังค์บ้านเรา เป็นเงินอังกฤษก็2 ปอนด์49จ้ะของนำเข้ามันจะแพงนะเพื่อนๆนะของนำเข้าส่วนใหญ่จะแพงเพราะเขาต้องเสียค่าภาษีจ้ะนะค่าภาษีค่านำเข้าค่าทุกอย่างของเขานะเพื่อนๆนะเขาเอามานำมาขายเขาก็ต้องการอยากได้กำไรนะเพื่อนๆเนาะ นั่นแหละจ้ะนะเขาสั่งของมาขายเขาก็ต้อง อยากได้กำไรเนาะเพราะว่าเขาทำเป็นธุรกิจอะเพื่อนๆนะ ของอะไรก็ช่างนำเข้าจากประเทศไหนมันก็ต้องเสียภาษีเสีย tax เสียทุกอย่างเหมือนกันเนาะนั่นแหละจ้ะวางไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้มันร้อนจ้ะ อันนี้ก็ กระดาษหนังสือพิมพ์จ้ะไว้ตรงนู้น นี่ก็หนังสือพิมพ์จ้ะ <laughs> รีวิวไม่ได้หนังสือพิมพ์รีวิวไม่ได้หรอกเพื่อน เนี่ยจอยชอบ ผงพะโล้จ้ะ รสดีเนี่ยจอยเป็นอะไรที่จอยชอบมากผงยี่ห้อเนี้ยนะ เข้มข้นมากตอนที่เราทำลงไปแล้วว่าเพื่อนๆมันไม่มีผงหรือตะกอนอะไรลอยขึ้นนึกภาพออกไหม เนี่ยส่วนใหญ่ถ้ามีจอยจะซื้อมาเยอะจ้ะเดี๋ยวจอยกลับไปเมืองไทยได้มีโอกาสกลับเมืองไทย เนาะจะเอามาอยู่จ้ะ เพราะตอนนี้จอยไม่รู้ว่าจอยจะได้กลับไปเมืองไทยเมื่อไหร่เพื่อนๆยี่ห้อนี้อร่อยจ้ะนะ จะติดยี่ห้อนี้ยี่ห้ออื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ยี่ห้อนี้จะติดจ้ะ กินแล้วติด เอามาอีกนี่ อันนี้กล้วยน้ำว้าจ้ะ กล้วยน้ำว้าไทยนี่แหละจ้ะนะ อยากกินจ้ะแพงก็ซื้อจ้ะ อันไหนแพงจอยก็ซื้อถ้าจอยจะกินจ้ะจอยทำงานเหนื่อยมาจอยก็อยากกินจ้ะเพื่อนๆนะ ทำงานเหนื่อยมาทำงานเหนื่อยมางกๆอยากกินอะไรก็ซื้อกินจ้ะเราไม่ได้ไปปล้นไปจี้ใครนะ เราทำงาน แลกกับแรงงานเราเงินน่ะที่มาซื้อกินน่ะแลกกับ แรงงานที่เราทำ เราก็จะกินอะไรก็ต้องกินเราก็ซื้อกินเลยจ้ะ แป๊บนึงนะ นี่ กล้วยน้ำว้า ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ แบบดิบๆนี่แหละจ้ะ ถ้าซื้อแบบมางอมแล้วอ่ะมันไอ้นี่เพื่อนๆอันนี้รู้สึกมันยังอ่อนอยู่อันนี้มาทำกล้วยฉาบกำลังอร่อยเนาะเพื่อนๆนะทำกล้วยฉาบจ้ะนะ จอยจะเอามาไว้ทำกล้วยฉาบทำขนมอะไรที่จอยอยากกินนะจ๊ะนะหวีละ17ปอนด์จ้ะนะหวีละ17ปอนด์นะเป็นเงินไทยก็680บาทต่อหวีจ้ะ นะ680บาทต่อหวีมีกี่ลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16ลูกจ้ะ680บาท อยากกินก็ ลงทุนจ้ะนะซื้อกิน ไม่มานั่งคิดหน้าคิดหลังว่าโอ้แพงไม่อยากกินมันแพงไม่คิดจ้ะแต่กินก็ต้องกินจ้ะ เราจะมาแบบ เอาราคาเหมือนอยู่บ้านเราไม่ได้จ้ะนะ ของนำเข้า มันก็เป็นอย่างนี้แหละราคาอย่างนี้แหละจ้ะ อยู่บ้านเราก็อยู่บ้านเราอยู่ที่นี่ก็ต่างกันจ้ะนะของเขานำเข้าขึ้นเครื่องบินมาข้ามน้ำข้ามทะเลมามันก็ ต้องคิด ค่าภาษีของเขาอย่างที่เราจอยบ่นไปตั้งแต่ ก่อนจะพูดถึงจุดนี้จ้ะ บ่นเล่าให้ฟังแล้ว ถ้าใครคิดว่าแพงก็ไม่ต้องซื้อจ้ะ จะมาเอาแต่ราคาถูกอยู่ต่างบ้านต่างเมืองได้กินขนาดเนี้ยเขาหอบหิ้วมาขายให้เราถึงที่เนี่ย ถ้าอยากจะกินก็ซื้อจ้ะถ้าคิดว่าแพงก็ไม่ต้องซื้อ นะเพราะว่าแม่ค้าเขาก็ไม่ได้มายัดเยียดให้เราอ่ะเราดีไซน์ที่อยากจะกินเองอ่ะ อันนี้มะม่วงสุกจ้ะ เดี๋ยวซื้อมะม่วงสุกมา ไอ้พะโล้น่ะจอยซื้อมาถุงซองละอันนี้นะซองละ1ปอนด์49จ้ะนะเป็นเงินไทยก็59บาทจุด6สตางค์จ้ะ คนเดินเยอะมากเลยจ้ะ เดินระเวิกเลย ห่อดีมากจ้ะ อันนี้เป็นพวกมะม่วงนะเนี่ยจ้ะมะม่วงสุกน้ำดอกไม้จอยก็ไม่ค่อยได้สั่งมะม่วงสุกกินนะเพื่อนๆนะจอยจะบอกไว้ก่อนนี่ครั้งแรกที่จอยสั่งมะม่วงสุกกินจ้ะนะ จอยก็เลยสั่งเข้ามา เขาไอ้นี่เขาแบบแพ็คมาดีเกินจ้ะ เนาะ ไม่หรอกบางทีอะเขาโดน complain เยอะไงเพื่อนๆแม่ค้าก็โดนลูกค้า complain เยอะถ้าว่าแพ็คไม่ดีอะนะแพ็คดีแล้วก็มันก็ดีแล้วมันก็ดีอะจ้ะคือของมามันไม่ช้ำเนาะพูดถึงอะ แต่ว่าเขาต้องแพ็คอย่างนี้จ้ะเพราะว่าถ้าแพ็คมาไม่ดีอะลูกค้า complain อะช้ำมั่งไอ้นู่นมาไอ้นี่มั่งเพราะว่า คนมาส่งอะมันโยนนะมันก็โยนมันรีบแบบเพื่อนๆใครจะมานั่งค่อย ยื่นค่อยอย่างนี้ไม่ใช่ก็โยนเอาโยนเอาอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะแม่ค้าเขาก็เลยแบบว่าหาวิธีแบบทำให้แบบว่าไม่ช้ำไม่แบบว่า ไม่ตัวเองขาดทุนนะเพื่อนๆเพราะว่าสมัยก่อนนะเขาไม่รู้วิธีทำกันเนาะของอะไรมาอย่างเงี้ยจะโดนเห็นแม่ค้าหลายคนมาก ที่โดนลูกค้า complain เอาเงินคืนมันก็ขาดทุนไงทีเนี้ยเพื่อนๆอันเนี้ยโลหนึ่งโลละ18ปอนด์นะเพื่อนๆนะโลละ18ปอนด์เป็นเงินอังกฤษ ถ้าเป็นเงินไทยก็720บาทจ้ะ สามลูกอะ720บาท นะ น้ำดอกไม้จ้ะ นี่370บาท เขาก็ชั่งเป็นโลขายจ้ะนะ มันมียางด้วยเพื่อนๆ นี่จ้ะ370บาทบ้านเราสามลูกจ้ะ มันเหมือนดิบอยู่เลยจ้ะ ก็เอาไว้ข้างนอกก่อน ไม่เอาใส่ในตู้เย็นจ้ะปล่อยให้เขาสุก นี่จ้ะ แล้วค่าส่งนะเพื่อนๆนะ ค่าส่งก็6ปอนด์จ้ะนะ ค่าส่ง next day delivery 6ปอนด์ก็240บาทจ้ะ จอยก็สั่งแค่นี้แหละจ้ะ อันนี้ถ้าจอยไม่เอาไปไอ้นี่นะ ถ้าไม่เอาไปฉาบนะ จอยก็ปล่อยให้มันสุก พอมันสุกแล้วก็เอามาห่อข้าวต้มหรือมากินแบบ จอยชอบกินกล้วยน้ำว้าสุกเพื่อนๆนะ เป็นคนนิสัยคือชอบกินกล้วยน้ำว้าสุกไง แต่อันเนี้ยช่วงเนี้ยกำลังเอามาไอ้นี่มาเอามาฉาบกำลังดีเลยจ้ะนะ มาทอดอะ ฉาบทอดของเรานั่นแหละ เนี่ย กำลังดีเลยจ้ะ ก็ ซื้อประมาณนี้จ้ะนะ เพราะว่าต้องสั่งเขาล่วงหน้านะ ไม่ใช่ว่า เราไปเราจะไปซื้อเขาเลย เราต้องสั่งจองล่วงหน้าจ้ะเพราะว่า บางทีอ่ะเอามาแล้วเขาขายไม่ได้เพื่อนๆถ้าเขาแบบสั่งจากเมืองไทยมาเยอะๆแล้วทีเนี้ยมาถึงมันขายไม่ได้เพราะว่าราคามันค่อนข้างแพงจ้ะนะ คนก็ไม่ค่อยได้ซื้อนอกจากว่าถ้าใครจะเอาอย่างเงี้ยเขาก็จะสั่งจากเมืองไทยมาขายจ้ะนะ พวกมะม่วง พวกทุเรียน พวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะ แต่พวกอย่างเงี้ย จะมาตลอดอยู่แล้วจ้ะนะเพราะว่าร้านอาหารไทยที่อังกฤษเยอะนะ นั่นแหละจ้ะแต่ช่วงหน้าร้อนจอยก็คงจะปลูกเองอะจ้ะนะจะปลูกใส่กระถางนะก็ลดต้นทุนไปหน่อยช่วงหน้าร้อนจะพวกผักอะไรที่จอยปลูกได้จอยก็จะปลูกนะเพื่อนๆ โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ